สำเร็จในงาน
ครับ
TGP เป็นยังไงบ้าง
ก็ต้องขอบคุณนะครับพันธมิตรทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น PT นะครับหรือว่าช้าง Honda Yamaha นะครับแล้วก็อีกมากมายนะครับที่ช่วยกันภาครัฐและภาคเอกชนทำให้ปีนี้เราคึกคักยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับในทุกๆด้านนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมูลค่าทางเศรษฐกิจนะซึ่งคราวนี้เนี่ยเราเป็นครั้งแรกที่มูลค่าเศรษฐกิจเราแตะถึง 5,000 ล้านนะครับเป็นมากที่สุดเท่าที่เราจัดมานะในตัวเลขของผู้ชมนะครับเราก็ตอนแรกเราก็จะมีความกังวลกันบ้างนะครับเพราะว่าเราเพิ่งจะจัดไปเมื่อไม่กี่เดือนนี้นะครับแล้วก็มาจัดอีกครั้งนี้ก็ปรากฏว่าตัวเลขเราก็ ขึ้นไปถึงประมาณเกือบจะสูงสุดนะครับตั้งแต่เราจัดมา ปี 2019 นะครับเราตอนนั้นตัวเลขก่อนโควิดนะก็มีคนเยอะที่สุดนะครับคือ 226,000 คน ปีนี้ 224,000 คนนะครับเรียกว่าใกล้เคียงมากนะแต่ที่มีนัยสำคัญก็คือว่าต่างชาตินะครับที่เข้ามา ชมนะครับ 52,000 คนนะและก็เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะครับว่าสถิติจากที่เราได้เก็บมานะครับก็เป็นการใช้จ่ายที่มากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเกือบ 30% เพราะฉะนั้นมูลค่าเศรษฐกิจที่มากขึ้นนะครับเกิดจากที่ต่างชาติเข้ามานะครับจำนวนมากขึ้นเล็กน้อยแต่ว่าการใช้จ่ายต่อหัวมากขึ้นเกือบ 30% แล้วก็การที่เราเป็นเรสแรกนะครับก็จะมีผลเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะเพราะว่ามีการเข้ามาดำเนินการผู้คนเนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศไทยมากขึ้นทำให้มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นประมาณ 12% นะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าทุกๆตัวเลขตอนนี้เป็นระดับที่น่าพอใจมากนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้องคนไทยนะครับที่ให้ความสำคัญแล้วก็สนใจมากขึ้นปีนี้คนไทยเพิ่มขึ้นเกือบ 20,000 คนนะก็จะเห็นว่าอาจจะเป็นเนื่องจากว่าน้องก้องสมเกียรติก็ได้นะครับที่เป็นคนไทยคนแรกนะครับที่ได้เข้ามาแข่ง
ค่ะ
MotoGP ก็ทำให้ปีนี้คนไทยมากขึ้นอย่างมีนัยยะครับ
ผู้ว่าครับนี่ก็คือความสำเร็จของ ตอนนี้เราพบว่าตอนนี้ยอดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าสัญญาเหลืออีกปีหนึ่งจะมีการต่อสัญญา
ครับ เราก็กำลังอยู่ในระหว่างการพูดคุยนะครับ เราก็เห็นตรงกันนะครับว่า ทั้งดอนน่าและประเทศไทยจะได้ประโยชน์จากการที่มี MotoGP ในประเทศไทย แล้วก็ที่น่าชื่นชมยินดีอีกที่ก็คือว่าทีมดอนน่าหรือว่าเจ้าของสิทธิ์นะครับเขาชื่นชมประเทศไทยนะว่าเราทำงานได้อย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโลจิสติกเรื่องของการบริหารจัดการก็ได้รับความชื่นชมว่าเป็นหนึ่งในสนามที่ดีที่สุดในโลกนะอันนี้ไม่ได้พูดเองนะครับอันนี้เจ้าของสิทธิ์คือดอนน่าเขาชื่นชมประเทศไทยจริงๆก็อยากให้คนไทยได้ ภูมิใจด้วยนะครับว่าประเทศไทยเราจัดได้ไม่ใช่จัดได้เฉยๆนะแต่จัดได้ดีระดับโลกที่เจ้าของสิทธิ์เขาเอ่ยปากชมจริงๆครับ
กระบวนการในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของไทยกับ Honda Sport จะเริ่มทำการได้เมื่อไหร่ครับ
กำลังเริ่มต้นแล้วนะกำลังคุยกันอยู่นะครับแล้วก็กำลังสรุปตัวเลขต่างๆนะก็เจตนาตรงกันก็คือว่าทางดอนน่าเห็นประโยชน์นะครับว่า ที่ประเทศไทยเป็นสนามที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการเปิดฤดูแข่งขัน แล้วก็เป็นสนามที่มีผู้คนทั่วโลกนะครับติดตามอยากที่จะมาประเทศไทย ในแง่ของรัฐบาลไทยเราก็อยากที่จะทำให้ รายการใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับเป็นรายการที่นอกจากส่งเสริมเรื่องของกีฬา ก็ยังเป็นเรื่องในมิติการท่องเที่ยวด้วยนะครับจะเห็นว่าถ้าจะนับตัวเลขจริงๆเนี่ยเรานับตัวเลขที่ผมบอกไป 5,000 ล้านเนี่ยนับเฉพาะ 3 วันนะแต่จริง ๆ กิจกรรมเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับจำได้ว่าที่เราจำได้นะครับคือว่ามีการมาเปิดตัวที่กรุงเทพด้วย หลังจากนั้นก็จะมีนักแข่งเนี่ยเข้ามาเก็บมาฝึกซ้อมด้วยนะอันนี้เรายังไม่ได้นับมูลค่าเศรษฐกิจตรงนั้นเลย แค่ตรง 3 วันเนี่ย5,000 ล้านแล้วนะครับผมเชื่อมั่นว่า ถ้าข้อมูลต่างๆ ได้ถูกถ่ายทอดไปนะครับ ซึ่งการกีฬาก็คงจะเป็น ตัวกลางนะครับในการที่จะนำเสนอเรื่องของเงื่อนไขต่างๆณขณะนี้กำลังเจรจาอยู่ครับ
ชื่อว่าสถานการณ์จากนี้ไปการแข่งขันในการเป็นเจ้าภาพจะสามารถขึ้นตามไปด้วยอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
แน่นอนเพราะว่าทางดอนน่าก็บอกนะครับว่าตอนนี้มีหลายประเทศจ่ออยู่นะถ้าประเทศไทยเรายังไม่รีบตัดสินใจนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆประเทศอื่นนะครับที่รออยู่นะสิ่งสำคัญคือว่าปกติแล้วเนี่ย ในระบบปกติของดอนน่าเนี่ยจะต้องมีความชัดเจนเนี่ย1 ปีล่วงหน้านะครับ เพราะว่าเขาต้องการที่จะจัดสรรเรื่องของสนามให้ลงตัวนะถ้าประเทศไทยไม่เป็นเจ้าภาพต่อ ก็จะต้องไปคุยกับเจ้าอื่นๆนะครับที่เขาพร้อมจะเข้ามานะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เร่งดำเนินการเต็มที่นะรวบรวมตัวเลขจากของทั้งดอนน่าจากของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะแล้วก็จากทางททท.ด้วยครับ
แสดงว่าให้คำมั่นได้ไหมครับว่าเราพร้อมที่จะต่อสัญญากับทางดอน่าครับ
คือในทางเทคนิคในทางปฏิบัตินะครับ ผมว่าเรามีความพร้อมอยู่แล้วนะครับพิสูจน์ด้วยการที่เราได้รับคำชื่นชมจากดอนน่าว่าเป็นเรสที่มีการบริหารจัดการที่ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของทางเทคนิคในเรื่องของ มูลค่าเศรษฐกิจนะอันนี้เราก็สามารถที่จะตอบได้ว่าเป็นผลบวกแน่นอนนะแต่มันจะมีปัจจัยต่างๆหลายหลายประการนะครับ ไม่ใช่ผมตัดสินใจได้นะผมจะต้องนำเสนอข้อมูลนะครับให้ผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจนะครับก็อันนี้ก็อยู่ในช่วงรวบรวมข้อมูลต่างๆครับ
ในแง่การสนับสนุนของภาครัฐนะครับทั้งในเรื่องของมูลค่าสัญญาที่จะเพิ่มขึ้นแล้วก็ในอนาคตเนี่ยมันจะมีรายการอื่นๆที่จะเข้ามาแข่งขันในประเทศไทยอะครับในเรามีการ
ครับ
plan งบไหมครับว่าจะมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงหรือว่าการจะ
ก็เรียนตรงๆนะครับเราก็ได้คุยกับดอนน่าเหมือนกันนะว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยก็กำลังสนใจรายการอื่นๆอยู่ด้วยนะครับมีรายการใหญ่ๆนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับเราก็พูดถึงประเด็นนี้ด้วยนะครับว่า เรายังตอบไม่ได้ 100% นะครับว่าการต่อสัญญาต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าต้องไปพูดคุยในเชิงนโยบายนะครับแล้วก็ต้องไปดูด้วยว่าสัญญาจะต่อออกไปอีกกี่ปีนะครับแล้วก็อาจจะต้องไปดูความเหมาะสมต่างๆนะครับประกอบเรื่องของ เรื่องใหญ่ๆเช่น F1 หรืออะไรต่างๆซึ่งประเทศไทยก็อยู่ในระหว่างการศึกษาอยู่นะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมได้บอกทางดอนน่าไปแล้วด้วยครับ
ทีนี้ถ้ามีการ
ถ้าฟันธงได้อยากสานต่อใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าฟันธงได้เลยอยากสานต่อ
ก็เป็นไปได้ก็ในทางเทคนิคนะครับเราพร้อมนะครับแล้วก็เราเห็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับในการที่จะมี MotoGP อยู่ในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งก้องสมเกียรติที่ได้เข้ามาเนี่ยเป็นคนแรกนะครับแต่ผมเชื่อว่าจะมีคนที่2คนที่3ได้นะครับทั้ง Honda เอง Yamaha นะครับที่ผมได้พูดคุยกันเนี่ยทั้งสองค่ายเนี่ยคึกคักมากมีเด็กใหม่ๆขึ้นมามากมายนะครับผมก็ยังเชื่อมั่นถ้าทางภาครัฐสนับสนุนต่อนะเราก็คงจะมีกล้อง2กล้อง3กล้อง4ในอนาคตครับ
พอจะมี period ที่ชัดเจนไหมครับว่าพอจะอัปเดตเรื่องนี้ได้ประมาณเมื่อไหร่
ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เร่งรัดอยู่นะครับก็คงจะเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าการตัดสินใจอย่างที่ผมบอกไปว่า ปกติแล้วเนี่ยจะต้องคุยกันให้จบ1ปีล่วงหน้านะครับซึ่งตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเวลาเหลือน้อยแล้วนะครับเพราะเราเหลืออีก1ครั้งเท่านั้นนะก็หมายความว่า ก่อนหน้าที่จะถึงครั้งหน้านะครับอย่างน้อยๆไม่ต่ำกว่า 8-9 เดือนเนี่ยเราต้องชัดเจนแล้วนะครับก็นำเสนอ ทางผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจให้เร็วที่สุดครับ
การมี2รายการนะครับทั้ง F1 ทั้ง MotoGP ครับจะทำให้การแบ่งงบประมาณของทั้ง2รายการเปลี่ยนไปหรือว่ามันจะเพิ่มขึ้นยังไงบ้างครับ
คือในแง่ของงบประมาณเนี่ยเราอยากที่จะให้มีส่วนร่วมจากเอกชนให้เยอะที่สุดนะครับไม่ใช่ เฉพาะแต่ MotoGP แต่ว่า F1 ด้วยนะครับซึ่งรัฐบาลนะครับก็ได้เห็นความสำคัญของประเด็นนี้นะครับเราคงไม่ได้มีเจตนาในการที่จะให้รัฐลงทุนอย่างเดียวนะครับก็ตอนนี้ก็จะมีภาคเอกชนที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญครับ
ทีนี้ถ้าเกิดการเจรจา F1 สำเร็จ
ครับ
แปลว่าเราจะทิ้ง MotoGP หรือไม่
ไม่ใช่ไม่ได้พูดแบบนั้น <laughs> ไม่ได้พูดแบบนั้นเลยนะครับแต่ว่าผมจำเป็นที่จะต้องนำเอาข้อมูลต่างๆนะครับซึ่งเรียนว่าเป็นข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจในเชิงนโยบายนะครับเพราะว่าข้อมูลที่เราได้รับนะครับอย่างที่ผมได้เรียนทุกคนไปคือตัวเลขทุกอย่างมันดีขึ้นนะมันดีขึ้นกลับไปจนเรียกว่าดีกว่าตอนช่วงโควิดเยอะ นะดีไปจนเรียกว่าปีที่เราคนเยอะที่สุดเนี่ยปี 2019 นะแต่คนเยอะเนี่ยเยอะขึ้น ปีนี้น้อยกว่าประมาณแค่ 1,000 2,000 แต่มูลค่าเศรษฐกิจตอนนั้นเนี่ย 3,000 กว่าล้านปีนี้ 5,000 ล้านนะคือมันตัวเลขจำนวนคนอย่างเดียวมันไม่ได้เพราะว่าเราไปดูนะครับว่าตอนนี้ชาวต่างชาติเข้ามาอยู่มากขึ้นจำนวนวันเพิ่มขึ้นการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะจากที่เราเคยตัวเลขปีที่แล้วนะครับการใช้จ่ายต่อหัวเนี่ย 28,000 บาทต่อคนปีนี้ 30,000 ปลายๆ เกือบแต่ 40,000 แล้วนะฮะอันนี้แสดงให้เห็นว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้ามาแล้วเขาเข้ามาอยู่นานขึ้นเขาเข้ามาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นตรงนี้จะเห็นว่าเรามีตัวเลขที่พิสูจน์ได้ เราไม่ได้อะไรปั้นขึ้นมาเองนะแต่อันนี้มาจากตัวเลขนะครับของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะจากมหาวิทยาลัยนะครับแล้วผมก็กำลังสอบทานตัวเลขกับทางดอนน่าด้วยนะเพราะฉะนั้นตัวเลขต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นเรียกว่าเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งในการที่จะตัดสินใจเชิงนโยบายครับ